อตอนนี้ผมอยู่น่าจะอยู่ตรงกลางสันเขาวัดขพุธธบัทต,ตอนนี้ทางก็ดังที่เห็นนะฮะคณะทัวร์ของเราก็เริ่มจะเมื่อยล้าเริ่มจะขาลอยไปตามๆกันละหลายคนหลายสถานีดูนะเส้นทางที่เราผ่านนะฮะบางทีก็มีก่อหนอ้าไม้มาดูพระลานหินเนี่ย วันนี้อย่าแป๊บนึงเดี๋ยวเราจะทะลุกางจะเดินซอดออกไปทางแถวพลันหินวันนี้เราก็เดี๋ยวไม่เห็นรูมั้ยเหนื่อยสีหายเลยคือสองนิ้วแต่เหนื่อยมากลูกสุดยอดจริงเลยโคตรเหนื่อยเลยไปทางไหนนี่ตอนนี้ก็อาศัยเจ้าห่มแล้วตอนนี้ ตอนนี้เราก็หลงทางแล้วแนะใช่หรออย่างเขาบอกว่ามีแตน็นนะผมก็ต้องถอยก่อนเราต้องข้ามแล้ว